ครั้งหนึ่ง ณ แผ่นดินอันแห้งแล้งและสิ้นหวัง กลับมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น โครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติหนึ่งล้านไร่ของปตท.ได้จุดประกายให้เกิดความเปลี่ยนแปลงมากมาย ผืนดินแตกระแหง กลายเป็นผืนป่าเขียว สายน้ำที่เคยเหือดแห้ง กลับไหลริน ชีวิตที่เคยสูญไป ได้กลับคืนมา และท้องฟ้าที่เคยหม่นดำก็กลับใสเหมือนเดิม นี่เป็นแรงบันดาลใจให้เราสร้างบันทึกหน้าใหม่อีกครั้ง ปตท.ขอเชิญคนไทยรับต้นกล้าฟรีที่ศาลากลางจังหวัดทั่วประเทศ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ เพื่อร่วมกันปลูกต้นไม้ หนึ่ง ล้านกล้าถวายพ่อ